Good morning, my name is นริศรา ฉิวภิรมย์ วันนี้จะมา present เรื่อง การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ Comparison of adjective ในภาษาอังกฤษ การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์มีอยู่ 3 ขั้น ขั้นปกติ ขั้นกว่า และขั้นสูงสุด ซึ่งจะมีโครงสร้างและวิธีการใช้อย่างไร เราสรุป Comparison of adjective มาให้แล้วค่ะ การใช้คำคุณศัพท์ มีอยู่ 3 ขั้น คือ 1. การใช้คำคุณศัพท์ในการเปรียบเทียบขั้นปกติ Positive หรือ regular adjective โครงสร้างประโยค s บวก verb to be บวก as adjective as เราใช้ as จุดๆ as ในการเปรียบเทียบของสองสิ่งที่เท่ากันหรือเหมือนกันทุกประการ โดยคำคุณศัพท์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบในขั้นธรรมดานี้ จะไม่มีการเปลี่ยนรูปหรือเติมคำใดๆ หลัง adjective นั้นๆ เช่น A cat is as big as a dog. แมวใหญ่เท่ากับหมา A man is as tall as a woman. ผู้ชายตัวสูงเท่ากับผู้หญิง 2. การใช้คำคุณศัพท์ในการเปรียบเทียบขั้นกว่า Comparative adjective มี 2 แบบ คือ โครงสร้างแบบ 1 s บวก verb to be บวก adjective บวก er บวก than แบบแรกจะมีการเติม er ท้ายคำคุณศัพท์ adjective นั้นๆ และตามด้วย than เพื่อเปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งจุดๆกว่าอีกสิ่งหนึ่ง เช่น A cat is bigger than a mouse. แมวใหญ่กว่าหนู โครงสร้างแบบ 2 s บวก verb to be บวก more บวก adjective บวก than แบบ 2 จะเติม more ไว้ด้านหน้า adjective นั้นๆ และตามด้วย than เพื่อเปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งจุดๆกว่าอีกสิ่งหนึ่ง เช่น This car is more expensive than that car. รถยนต์คันนี้แพงกว่าคันนั้น 3. การใช้คำคุณศัพท์ในการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด Superlative adjective มี 2 แบบ คือโครงสร้างแบบ 1 s บวก verb to be บวก the บวก adjective บวก est แบบแรกจะใช้ the นำหน้า adjective ที่มีการเติม est ท้ายคำนั้นๆ เพื่อเปรียบเทียบว่าสิ่งนั้นจุดๆที่สุด เช่น A cat is the biggest animal in this room. แมวเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในห้องนี้ โครงสร้างแบบ 2 s บวก verb to be บวก the บวก most บวก adjective แบบ 2 จะใส่ the most ไว้ด้านหน้า adjective นั้นๆ เพื่อเปรียบเทียบว่าสิ่งนั้นจุดๆที่สุด เช่น This is the most expensive car in Thailand. นี่คือรถยนต์ที่แพงที่สุดในไทย ขอจบการ present เท่านี้ค่ะ